ว้ายทุกคนวันนี้มากินกะเพราเป็ดนะฮะกะเพราเป็ดหมูหันนายหนวดทุกคน ว้ายตายแล้วดูสิน่าทานมากเลยทุกคนจ๋า กะเพราเป็ดนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ โอ้ยน่าทานมากๆเลยนี่แหละทุกคน นะบรรยากาศตรงท่าโขลงนะตรงแยกท่าโขลงสะพานขาวจ้ะปักหมุดมาเลยตลาดไทยมาไม่กี่ซอยทุกคนนะฮะถนนสีขาวตรงนี้ถ้าเกิดไปตรงนู้นจะเป็นตลาดไทยขับมาด้านในใช่ไหมคลองแอนก็เรียกคลองแอนนะทุกคนยังไงก็คือพิมพ์คำว่าหมูหันนายหนวดเนาะ หายตายแล้วทุกคนน่าทานมากเลยอะทำไงดีอะเดี๋ยวเราส่องเมนูซิ นี่ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิ ใครสั่งหมูหันนะฮะ พิมพ์คำว่าหมูหันนายหนวดได้เลยนะทุกคนเห็นไหมอะไรดีเราก็ต้องบอกว่าดีอร่อยจริงทุกคน นะก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดนะเป็ดย่างเป็ดพะโล้มีหมดเลยไก่ย่างก็มีไก่ต้มนะเป็ดตุ๋นนะกะเพราเป็ดเนี่ยเรากำลังจะฟาดกะเพราเป็ดจ้ะทุกคน กะเพราเป็ดทุกคน ตายแล้ว ต้องทาน กะเพราเป็ดกะเพราเป็ดทุกคน นะฮะ อืม อร่อยมากเลย อืม อืม อืมสุดยอดทุกคน สุดยอด อ่ะป้อน อืม สุดยอดมาก อืม อืม อร่อยเป็นบ้าเลยทุกคน อืม อร่อยมาก เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านหน่อยนะ นี่แหละทุกคน นะ กระพงกะเพราหมูชิ้นกะเพราเป็ดพะโล้ก็มีนะจ๊ะทุกคน อืมเรามาในวันที่เขากำลัง แต่ไม่เป็นไรทุกคนตรงนี้จะเป็นถนนสีขาวเห็นไหม สีขาวโรด ตรงเนี้ย ไปธรรมกายได้เลี้ยวขวาถึง ตลาดไทยทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน อืมครบหมดเลย มาร้านนี้ครบหมดเลยเป็ดพะโล้พะโล้ข้าวมันกุ้งข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ด กะเพราเป็ดทุกคน อืมไปกินต่อเรื่องพูดมากนะทุกคน อร่อยมากไม่อยากพูดดังในร้านอ่ะอืม อ่าทุกคน นี่ดูสินะฮะราคามีบอกเรียบร้อยอืม ทุกคนดูสิ ดูสิทุกคน อืมอร่อยมาก อืม ทุกคน อืม อร่อยโคตร อืม ใครชอบแนวแบบอาหารหอมๆแบบเป็ดเนาะ อ่า ไม่ผิดหวัง อืม อร่อยมาก อืมสะใจ อืม สุดยอดจากพ่อแม่พี่น้อง ต้องบอกว่า อร่อยมากเลยวิดูสิ อืม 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 อร่อยมาก หอม ถึงเครื่อง อืม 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 อืมอร่อย อืม อร่อยมาก แป๊บเดียวหมดแล้วเห็นไหม อืม สมุนไพรกะเพรา อืม อร่อยมากทุกคน เราจะเน้นเนื้อหน่อยนะ อืม เพิ่มคลิปนี้ก่อน อืม สุดยอดทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ